อ่าเรามาอยู่กับ ไอ ดี ที่ สามสิบเก้า นะครับ ยกเฟซทวิตเตอร์ว่างหมดนะครับ คนขายเปิดราคามาที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เราจะได้อะไรบ้างไปดูกันนะครับ ชุดนะครับประมาณนี้นะครับ ชุดมี The Full นะครับ ชุดนี้มีนะครับ ดาวเทาชุดนี้เป็นชุดเช่านะครับ เออไอชุดนี้ถ้าไม่เช่าสวยนะครับเนี่ย ไดโนเสาร์เนี่ย แฮปปี้ไดโนเสาร์อ่ะดูที่หมวกนะครับ หมวกหมีหน้าโกรธมีหัวโพนี่มีนะครับอ่ะชุดอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าใครสนใจ The Full The Full ครบนะครับ ขาดน่าจะขาดรถนะ คือถ้าใครสนใจ The Full แล้วได้ M น้ำแข็งเลเวลห้า ใครต้องการก็มาเอานะ เดี๋ยวท้ายอัพเหลือสามอันนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท เอามาดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะมีได้ปืนอัพอะไรบ้าง ปืนอัพมี เอ เค ใหม่เลเวลหนึ่ง ไฮไลท์คือได้ เอ็ม สี่ น้ำแข็งเลเวลห้านะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท The Full เลเวลหนึ่ง ไอ ดี อื่นๆในช่องสอบถามมาได้นะครับ ผมจะไปถามให้ว่าลดได้ไหมนะ บางคนเขาก็ลดได้ บางคนก็ลดไม่ได้นะครับ เป็น ไอ ดี ฝากขายทั้งหมดนะครับ ผมไม่รับ ไอ ดี ขายนะครับ ผมรับเติม ยู ซี กับรับงานรับรับงานกลางแค่นั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะมาโฟกัสหลายๆอย่างได้ครับ มันทำไม่ทันครับ ซึ่งงานกลางผมต้องมาก่อนด้วยอันดับแรกเลย มันต้องมีสมาธิครับ ก็ใครยังไม่กดซับก็ฝากกดด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนไว้ครับ เผื่อบางทีมันมี ไอ ดี ที่ราคาไม่แพงแล้วเราถูกใจ ก็มาเลือกซื้อได้นะครับ แพงไหม ถูกไหม อันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขายครับ ถูกใจก็มาซื้อ ไม่ถูกใจก็ดู ไอ ดี อื่นครับ ดูในกลุ่มได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ไม่เห็นกลุ่มก็คลิปใต้ล่างครับ มีลิงก์กลุ่มอยู่ครับ ในกลุ่มมีโพสต์ทุกวันครับ วันหนึ่งเป็นพันโพสต์ครับ อ่ะ ประมาณนี้ผมข้ามอะไรไปมั่งไหม หืม เสียวเลยนึกว่าโทรเข้าเครื่องนี้ เด้งหลุดอีก อัดอัดอยู่หลุดทุกรอบ อ่ะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครถูกใจ เอ็ม สี่ น้ำแข็งเลเวลห้า The Full Level หนึ่ง ของพอมีนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ สวัสดีครับ